ครัวครูเกณฑ์สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอเมนูไก่นึ่งสมุนไพรครับ ซดทานกับน้ำซุปหอมๆอร่อยๆแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มรสแซ่บนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะครับ แล้วก็ส่วนผสมของพริกแกงว่าเราจะเอาอะไรไปคลุกเคล้าบ้างนะครับผม ไปดูกันครับ ส่วนผสมอันแรกเลยนะครับ ที่อยู่ในครกนะครับ ก็จะเป็นเม็ดผักชีแล้วก็เกลือนะครับ อันนี้ผมจะตำก่อนเลยนะครับ ต่อไปก็จะมีนะครับ ข่าครับ รากผักชี ขมิ้น กะปินะครับ เพิ่มความหอมไปด้วยใบมะกรูดครับ กระเทียม พริกแห้ง หอมแดง ตะไคร้ครับ นี่คือไก่นะครับ เป็นไก่ตลาดธรรมดานะครับ ได้มาเป็นส่วนผสมของนอสอนะครับน่องติดสะโพกแล้วก็มีเครื่องในครับ ผมใช้น่องติดสะโพกประมาณ3ชิ้นไม่ได้ชิ้นใหญ่ แล้วก็มีเครื่องในด้วยครับ และนี่คืออีกหนึ่งสิ่งครับที่ผมจะใส่เข้าไปด้วยนะครับ เวลาผมหมักเครื่องแล้วตอนที่เอาไปนึ่งผมก็จะเอาเนี่ยครับไปวางหน้าแล้วก็เอาไปทับด้วยนะครับ เป็นใบยอครับ ชอบทานครับใบยอนะครับ หอมอร่อยครับใบยอแล้วก็จะเป็นนี่ครับ เป็นส่วนของใบขมิ้นครับ ใบขมิ้นอ่อน ผมชอบทานมากเลยครับ กินยอดอ่อนๆครับ เอาไปลองด้วยแล้วก็นี่ครับ ต้นหอมผักชีนะครับผม เอาไว้โรยน้ำซุปครับ ไปดูวิธีการตำได้เลยครับ มาแล้วครับ มาพร้อมกับเสียงอึ่งครับผม เสียงเขียดด้วยครับ ฝนตกครับวันนี้นี่ครับ ส่วนผสมทั้งหมดที่ผมบอกกล่าวไปข้างต้นเอามาตำครับ ผมไม่ได้ตำละเอียดนะครับตำกันแค่พอหยาบนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาส่วนผสมนี้นะครับ เอาไปคลุกกับเนื้อไก่ครับ ผมได้เอาเครื่องแกงครับลงนะครับให้กับไก่แล้วนะครับ สิ่งที่ผมปรุงเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะครับผมจะใส่ซอสหอยนางรมนะครับรสดีผงชูรสน้ำตาลตามชอบนะครับ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวนะครับ ผมจะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับเสร็จแล้วครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะหมักไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะครับ ให้เครื่องมันเข้าเนื้อ นี่คือส่วนผสมของน้ำต้มนะครับ ที่ผมจะเอามานึ่งไก่สมุนไพรนะครับ ก็จะใส่ไปด้วยตะไคร้ครับ แล้วก็มีข่าครับ มีรากผักชี มีขมิ้นครับ แล้วผมก็เติมเกลือไปนิดหน่อย แล้วก็รสดีไปนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะได้ความหอมหวานจากน้ำซุปของไก่นะครับ วันนี้ที่ผมเลือกเป็นนอสอครับ ผมต้องการน้ำในกระดูกของไก่ด้วยครับ มันจะได้หยดลงไปข้างล่างนะครับผม หลังจากหมักเครื่องได้ไปประมาณ 20-30 นาทีแล้วนะครับ เครื่องเขาคิดว่าน่าจะเข้าดีแล้วนะครับผม ต่อไปผมก็เอาเนื้อไก่ครับลงในหม้อซึ้งนะครับ แล้วก็จะใส่ด้วยนะครับใบขมิ้นครับนึ่งไปด้วยกันเลยครับ ลองทำดูนะครับ ไม่ยากนะครับผม แต่จะใช้เวลานิดนึง การใส่ใบขมิ้นลงไปเลย ก็จะกินแกล้มกันครับ เป็นเมนูที่เป็นกับข้าวครับ แต่ก็ไม่เคยได้กินกับข้าวสักทีเลยนะครับ นี่ก็เป็นใบยอครับ ลงไปเรียงเลยครับ ใบยอนี่ก็อร่อยครับ ตอนเด็กนี่ไม่อยากจะกินเลยนะครับ พออายุมากขึ้นเนี่ยครับ อยากกินกันซะงั้น ไปครับ เอาไปนึ่งเลยดีกว่าครับ ตั้งไฟแล้วครับ ปิดฝาเลยครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ช่วงที่รอนึ่งไก่สมุนไพรของเรานะครับ ให้สุก ช่วงนี้ก็ทำการ ตำน้ำจิ้มของเราไว้ก่อนเลยดีกว่าครับ ส่วนผสมของน้ำจิ้มก็จะมีนะครับ เป็นพริกสดครับ มีกระเทียม แล้วก็มีต้นผักชีหน่อยครับ พอดีรากผักชีเอาไปใส่ในเครื่องแกงไปแล้วครับ ตำกันให้ละเอียดก่อนเลยดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับผม น้ำจิ้มของเราหลังจากเมื่อกี้นะครับ ตำไม่ได้ตำละเอียดครับ ตำพอหยาบครับ ผมก็ปรุงส่วนผสมคือน้ำมะนาวครับ มะนาวคั้นสดนะครับผม แล้วก็จะมีน้ำปลานะครับ อย่าเพิ่งใส่เข้าไปเยอะนะครับ อัตราส่วนอย่าเพิ่งใส่ไปเยอะนะ ถ้าเกิดใส่เยอะเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวมันเค็ม เดี๋ยวมันเปรี้ยวเกิน มันจะแก้ไขยากนะครับ แล้วผมก็จะปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บครับ ใส่ไปประมาณปลายช้อนนะครับ แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยครับ ปรุงครับ แล้วก็ชิมดูครับ ตามชอบเลยนะครับ เดี๋ยวนึ่งไก่ก็จะเสร็จดีแล้วครับ ผมจะเอา น้ำซุปครับมาผสมครับ เพื่อความนัวครับ เพื่อความอร่อยนะครับผม น่าจะได้ที่แล้วครับ เปิดดูกันเลยดีกว่าครับ แทน หอมไปทั่วบ้านเลยครับ หอมกลิ่นสมุนไพรครับ เอาละครับ ไก่ของเรา ดูก่อนนะครับ สุกดีหรือยัง โอเค โอ้ ยังครับ เอาอีกสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับ นึ่งต่อครับ สัก 10 นาทีครับ พอดีไก่มันน่าจะไปติดรูครับ รูระบายให้ไอความร้อนขึ้นมา หอมครับ เสร็จแล้วครับ ไก่นึ่งสมุนไพรใบยอและ ใบขมิ้นนะครับ หอม อยากให้จอมือถือของเพื่อนๆมีกลิ่นออกไปบ้างจังเลยครับ หอมกลิ่นสมุนไพรมากเลยครับ สุกดีและเปื่อยนุ่มเลยนะครับ ซดคู่กันกับน้ำซุปร้อนๆนะครับ รสชาติกลมกล่อมเลยทีเดียวครับ น้ำซุปนี้ได้มาจากน้ำกระดูกไก่แล้วก็น้ำไก่ครับ ที่ไหลลงมานะครับ พร้อมกับน้ำจิ้มรสแซ่บครับ เสร็จแล้วครับผม ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูเกณฑ์ด้วยนะครับ เมื่อกี้ร้อนครับ ช่วงทำกับข้าวนึ่งไก่อยู่นะครับ เลยไปอาบน้ำมานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับผม ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวทำอะไรให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ